โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์ครับบิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเกมเวลาตีสองตรงนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษลูตันทาวน์อันดับ สิบแปด จะเปิดบ้านเจอเอเวอร์ตันอันดับ สิบห้า ลูตัน ยี่สิบห้า แต้มจากการชนะ หก เสมอ เจ็ด แพ้ ยี่สิบสอง นะครับเกมล่าสุดบุกไปแพ้วูฟมา หนึ่งต่อสอง ครับร็อบเอ็ดเวิร์ดมีตัวเจ็บเป็นตัวเดิมๆนะครับแกนหลักก็ประตูโทมัสคามินสกี้นะครับเกมรับก็รีเซ่เบอร์เก้กับเดนเดเมนกีนะครับแดนกลางเนี่ยก็ต้องใช้ซัมบี้โลกองก้าเล่นกับรอสบาร์กลีย์นะครับส่วนแนวรุกนำโดยทาฮิตชองจอร์แดนคลาร์กคาร์ตันมอริสยืนหน้าเป้าครับในขณะที่เอฟเวอร์ตันสามสิบหก แต้มการันตีการรอดตกชั้นแล้วนะครับจากการชนะ สิบสอง เสมอ แปด แพ้ สิบห้า นี่ขนาดโดนตัด แปด แต้มนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะเบรนท์ฟอร์ดมา หนึ่งศูนย์ นะครับชอนไดเนี่ยยังไม่มีเบโต้ที่ยังเจ็บนะครับแต่ว่าโดมินิกคาเวิร์ตเลวินน่าจะได้กลับมาเล่นครับประตูเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดเกมรับก็เจมส์ทาคาวสกี้จารอดเบนเวตนะครับแดนกลางเนี่ยก็มีทั้งอิดิซ่าการนาเกครับเจมส์การ์ดเนอร์แนวรุกก็นำโดยเดอะไวท์แม็กนิวแจ็คแฮร์ริสันอับดุลไลดูคูเร่โดมินิกคาเวิร์ตเลวินนะครับเจอกันมาฤดูกาลนี้สองนัดทั้งในลีกและบอลถ้วยปรากฏว่าลูตันชนะหมดเลยนะครับนัดแรกในลีกลูตันบุกชนะ สองหนึ่ง ใน เอฟ เอ ครับลูตันก็บุกชนะ สองหนึ่ง นะครับคู่นี้ก่อนเกมตามหน้าเสือใกล้เคียงครับถ้าดูจากฟอร์มเอเวอร์ตันชนะมาสามนัดติดเลยทำให้รอดตกชั้นแบบโอ้นี่ขนาดโดนตัดแปดแต้มนะครับในขณะที่ลูตันยังต้องหนีตกชั้นนะครับเกมแบบนี้สำคัญมากครับดูแล้วเนี่ยสถานการณ์บีบให้ลูตันต้องสู้สุดใจเหมือนกันครับเกมแบบนี้พี่เจตมองว่าปัจจัยสำคัญคือเอเวอร์ตันรอดตกชั้นแล้วอาจจะไม่ถึงกันเน้นมากครับส่วนลูตันในบ้านเกมนี้เหมือนนัดชิงชนะเลิศครับแล้ว head to head เจอมาสองนัดลูตันก็ทำได้ดีในการเจอเอเวอร์ตันครับดังนั้นเกมแบบนี้วัดใจลูตันหนีตายครับปิดประตูแพ้มีแต้มแน่ครับไม่เสมอก็ชนะเลยนะครับให้เชียร์ลูตันเป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย